ดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่
น้องเกสนะคะแนะนำตัวกันดิ
Russia สวัสดีค่ะน้องเจ๊
น้องกาย
ยังไงคะ
วันนี้เราอยู่ที่
หนูอยู่ที่ Russia เมืองอะไรคะ
Russia เมือง Murmansk
ค่ะ
แล้วเราก็จะข้างนอกมันหนาวมากมันติดลบก็เลยจะเอาทาโร่ไปแช่แข็ง
ติดลบเท่าไหร่รู้ไหมคะ
ไปแช่แข็งกัน
ประมาณ 20-30นะฮะ
อันนี้เอาไปแช่แข็งจาก
เอา จะทดลองเอาทาโร่ไปตั้งไว้ข้างนอกเหรอฮะ
ใช่
แล้วหนูคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
แข็ง
อ่ะลองดูเนาะไปเลย
มีวันหนึ่งอะหนูอะขึ้นรถแล้วแบบแกะแล้วแบบลงไปดูข้างล่างก่อนแล้วขึ้นมาแค่แบบไม่ถึง10
อ่าฮะ
แข็งเลย
นาทีแข็งเลยอะกรอบเลย
แข็งเลยเหรออากาศมันหนาวขนาดนั้นเลยอ่ะไป ตอนนี้เรามาที่ห้องครัวข
ไหนกันเลย
องที่พักเราเนาะเดี๋ยวเราจะ
นี่เมื่อกี้เราเอาโค้กมาวางไว้ตรงนี้ด้วยมันเย็นเลย
นี่เนี่ยมาดูตรงนี้ ป้าเอาเก็บไปแล้วเย็นไปแล้วอ่ะนี่ค่ะข้างนอกนี่โอ้โหเปิดมาแป๊บเดียว <laughs> เป็นไงคะ
หนาว
นะมันเย็นมากเลยเนาะที่
มา
Russia เนี่ยนะแล้วเราจะวางตรงนี้เหรอคะวางอย่างนี้เหรอ เหรอ
ตรง
แล้วมันจะหายไหมคะ
ไม่
นี่นะตรงนี้นะจะเห็นว่ามันมีหิมะเลยนะนี่จับให้ดู
ไปดีกว่าเอา
นี่อันนี้เป็นหิมะนะ
ลอยวาง
โอ้ยไม่ต้องโรยหรอกเอาแค่นี้ก็พอละจะได้ทดสอบว่า ใหม่ๆเลยอย่างเงี้ยมันจะมีหิมะตกมาด้วยไหมแล้วมันจะมีน้ำแข็งเกาะขึ้นไหมอะไรอย่างงี้ดีไหมอ่ะ
โอเค
งั้นเราจะทิ้งไว้1 คืนถูกไหม
ถูกต้อง
แล้วก็เดี๋ยว
24 ชั่วโมง
โอ้ยไม่ต้อง24 ชั่วโมง12ก็พอเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะมาดูนะคะ
12 ถูกต้อง
แมวจะขโมยไปไหม
คิดว่าไม่มีแมว
ไม่มีแมวที่นี่
เพราะว่าตั้งแต่มาก็เห็นเจอแต่หมาอ้วนอ้วน
แมวมันหนาวมาก อ๋อ โอเคงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันนะโอเคนะ
ตอนนี้ก็ตอนเช้าแล้ว
น้องกาย ตอนนี้ตอนเช้าแล้วเหรอ
น้ำแข็งเต็มเลยทาโร่อะ
ไหนขอดูหน่อยได้ไหม ไหนนี่โอ้นี่ข้ามประมาณ12 ชั่วโมงนะเราเปิดดูดีไหม ฮะเปิดดูเลยไหมดีเหรอเดี๋ยวป๊าเปิดให้
นอกหนาวมาก
ข้างนอกหนาวมากวันนี้ไม่ได้เช็คอุณหภูมิแต่ว่าก็หนาวเหมือนเดิมแหละที่ Russia เนี่ย อ่ะเกสหยิบออกเข้ามาสิ
ไม่ไหวหยิบไม่ไหว
หยิบเร็วๆอุ้ย
หนาวหนาว
อะไรทำไมไม่หยิบ
หนูจะหยิบ
หยิบเร็วอุ้ยอย่าเปิดนานดิเร็วๆอุ้ยหนาวมาก
หนาวหนาว
มาดูซิว่า
เย็นเจี๊ยบค่ะเย็นอุ้ยแข็งขึ้นเลยอ่ะแข็งเลย
เป็นยังไงเดี๋ยวปิดหน้าต่างก่อน ไหนขอดูหน่อย
ควันขึ้นเลยอ่ะ เย็นมาก
ควันอะไรขึ้น
เมื่อกี้หยิบออกมาควันขึ้นเลย้
โอ ยเดี๋ยวตอนนี้ห่อเป็นไงห่อมันยังงอได้ไหม คือมันมี
ไม่ได้ ได้แค่นี้
<laughs> เดี๋ยวนี่คือแข็งโป๊กเลยฮะใช่ป่ะ ไหนแกะออกมาได้ไหมคะ
เดี๋ยวเรามากินกันเลยดีกว่า
อยากดู <laughs> มากินกันเลยดีกว่าอ่ะ
ตัวนี้มันจะแข็งขนาดไหน
โอ้ยเป็นไงติดอ๋อเพราะว่ามันฉีกซองแล้วตรงนี้มันติดกับเส้นไง ฮะ เอากรรไกรตัดดีกว่าเอากรรไกรตัดที่มันจะกินได้ไหม
นี่
อ๋อได้แล้วเหรอ
ยังงอได้อยู่นิดนึง
อ๋อไหนไหนดูดิไหนลองขยับเส้นให้ดูหน่อย
แข็งป๊อกเลย
ขยับอ๋อคือมันแข็งแต่ว่ามันก็ยังหักได้อยู่ใช่ไหม ลองกินกายลองกินดู
ยังงอ
เย็นเจี๊ยบ
เย็นเจี๊ยบ
ไม่แข็ง
ฮะ
ไม่แข็ง
อุ้ย ฮะ เป็นไงอร่อยไหม ไม่อร่อยอร่อยไหม
อร่อย
ก็เหมือนแค่เย็นเลยนะ ใช่ป่ะเส้นปรากฏว่าเส้นตอนแรกเรานึกว่าเส้นมันจะแบบกรอบเลย
แต่ว่าถ้าเกิดมันแช่แบบเดียวมันกรอบ
เอ้ย ได้เหรอ
ได้เพราะว่าวันนั้นบนรถอะแช่
แป๊บเดียวกรอบเลย
แบบ5 นาทีอะ
เฮ้ยมันจะมีผลอะไรเราถ้า5 นาทีมันก็อันนี้ทั้งคืนควรจะเยอะกว่าป่ะ
เอาไปเวฟเถอะ
จับไหมน่ะ อยากกินกรอบๆอ่ะ <laughs> ไม่หรอกแปลว่า คือมันจะกรอบได้คือมันต้องแห้งอ่ะ นึกออกป่ะว่าอบไมโครเวฟจะกรอบกว่า อันนี้ก็
ไป เอาเข้าไปเลย
เย็นๆ เฮ้ยแล้วนี่ที่มันเย็นๆอยู่อ่ะ โอ้มันเป็นไง
กรอบมาก
คิดว่าควันคงจะขึ้นเยอะๆ
เหรออย่างนั้นเลยเหรอ
ก็เพราะว่าจะจำได้ในตอนนั้นอะหนูชอบกิน
อยากกินนะแบบว่าเวฟให้หน่อย
ไม่ได้กินนานแล้วมาก
หมายถึงว่าอยากให้อบไมโครเวฟให้เหรอ ตอนนี้พ่ออินก็เอาทาโร่ใส่ ไมโครเวฟก่อนดีกว่าเอาไฟกลางๆพอเป็นตรงนั้นมันไหม้
เอาสัก 5 นาทีพอ
เฮ้ย5 นาทีแล้วเยอะไป เอาสักนาทีครึ่งก็พอละ
1 นาทีพอไหม
อ่ะเดี๋ยวรอกายรอกินเนาะ โอเครอ กิ้งแล้ว
ตกใจหมดเลย
กิ้งแล้ว
ดีๆไป
ดูสิเป็นไง
ร้อน
ใช่มันยังไม่กรอบอ่ะรอแป๊บหนึ่งนะ
แล้วก็
กรอบไหม กรอบเหรอ ปรากฏว่า แช่แข็งมันไม่กรอบแต่ถ้าอบร้อนมันกรอบใช่ไหม
ใช่
<laughs> ป๊าป๊าสรุปได้อย่างนี้ เดี๋ยว เฮ้ยหาชิวกัน <laughs> สรุปได้ว่าอุณหภูมิไม่มีผลต่อเส้นถูกไหมแต่ว่าเอ้ยอุณหภูมิมันมีผลต่อเส้นอุณหภูมิเย็นน่ะ
ไม่มีผล
ไม่มีผลต่อเส้นแต่ว่าถ้าอุณหภูมิร้อนน่ะ
ไม่
มันก็จะไล่ความชื้นออกจากเส้น ทำให้เส้นกรอบดังนั้นน่ะอุณหภูมิก็เลยไม่เกี่ยวกับความกรอบนะ
กรอบ
ก็ความกรอบเนี่ยก็คือต้องเป็นความชื้นอ่ะเราวันนี้เราก็จบการทดลองเดี๋ยว คลิปต่อไปนะจะลองเอาน้ำเดือดสาดในน้ำแข็งบ้าง จะเป็นยังไงเนาะ
ควันขึ้นฉุยเลย
เอ้ยรู้ได้ไงยังไม่ได้ดูเลยเดี๋ยว
ก็เย็นกับร้อนมันก็ต้องควันขึ้นไหม
ติดตามนะ <laughs> โอเคอ่ะติดตามคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบายค่ะ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเรา อยู่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย